สวัสดีค่ะ MALI TAROT ขอสวัสดีทุกท่านในเดือนมิถุนาปีหกสี่ นี่เป็นราศีมิถุนที่ เดือนมิถุนายนนี้ เป็นผ้าคีริ้วห่อทอง อืม ประเภทแบบรวยซุ่ม รวยเงียบ รวยไม่บอกใคร เป็นเศรษฐีลับๆ เป็นคนที่มีการเงินดี เป็นคนที่มีความร่ำรวย แต่ทำตัวธรรมดามากนะคะ นี่เพราะมันเป็นเจ็ดดาบ อืม เจ็ดดาบและเป็น The Hermit คนที่เป็น The Hermit เนี่ย เป็นคนที่ทำตัวแสนธรรมดา แต่เป็นคนมั่งมี เป็นคนเก็บเก่ง เป็นคนเขาเรียกว่าใช้เงินเป็น อืม มีการเก็บทรัพย์สินเงินทอง อ่า เป็นคนที่มีความมั่งคั่ง แต่ไม่แสดงออกประมาณแบบนั้นนะของชาวมิถุน เอ่อ ไม่โอ้อวดในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ไม่อวดร่ำอวดรวยประมาณอย่างนั้น อืม แต่เป็นคนรวย รวยจริง อืม นี่แหละ และมีการวางแผนทำงานกำลังรอ รอเวลารอเป้าหมาย รอในสิ่งที่มิถุนกำลังวางแผนกำลังทำ อาจจะเป็นในเรื่องของการเดินทาง การร่วมลงทุน การทำธุรกิจ ในเรื่องของการงาน ที่กำลังรอเวลาอยู่ และไม่ได้ไม่ได้รอเฉยๆนะ ใน ใน ในความที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันค่อยๆเป็นไป ค่อยๆเป็นไป แต่ว่ามันยังไม่ได้แบบ อย่างสมมุติว่ามิถุนต้องการให้มันสำเร็จภายใน ห้าวัน เจ็ดวัน อะไรแบบนี้นะ แต่ว่าบางทีมันไม่ใช่ มันต้องใช้เวลาในการรออะไรที่มันยังไม่ ยังไม่พร้อม อืม ต้องบอกว่ามันยังไม่พร้อม มันยังไม่สามารถที่จะทำอะไรให้มันลงตัวได้ภายในระยะเวลาของเดือนนี้ อืม มิถุนเลยเป็น อ่า เป็นเก้าดาบนะ เดี๋ยวนะ เออ แว่นไม่ได้ใส่ คือเป็นเก้าดาบที่ถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะว่าเหตุของการที่จะต้องรออะไรเนี่ย แล้วคือใจคนมันอยากทำ ใจคนมันอยากไป คือ ไฟแรงอะ ประมาณอย่างนั้นอะ แบบคือกะแบบ อยากทำให้มันเต็มที่อะ คืออยากให้มันแบบสำเร็จเร็วๆ อืม อยากให้มันสำเร็จเร็วๆ อยากให้มันแบบ ได้อย่างที่ใจเราวางแผนไว้อะ อย่างที่เราต้องการอะ ทีนี้มันใช้เวลาในการที่ เอ่อ รอทุกอย่างให้มันพร้อมแล้วทุกอย่างมันถึงจะเป็นไป มันถึงจะนำ ดำเนินไปเป็น The Star อืม นี่คือ The Star ดังนั้นเนี่ยความกังวลใจความวิตกกังวลจึงไม่ใช่สิ่งที่ดีในเดือนมิถุนา สิ่งที่มิถุนต้องการนั้นประสบความสำเร็จแน่ แต่สภาพของจิตใจ สภาพของจิตใจในสิ่งที่มิถุนกำลังคิดกลับไปกลับมาคิดทบทวนคิดวกวนหรือ อ่า บางทีเนี่ย ควรที่จะหาอะไรทำ หาอะไรทำนั่นหมายถึงว่าในเมื่อสิ่งที่เราคาดการไว้มันยังไม่พร้อมที่จะมา อ่า ความพร้อมหรือสิ่งที่เราต้องการนั้นมันยังไม่ใช่เวลาอันที่จะเหมาะสมเนาะ เหมาะสมที่เราจะต้องเจอหรือที่เราจะต้องลุยกับมันอะ ดังนั้นเนี่ย ควรจะปล่อยวาง อย่าไปวิตกกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง มันจะทำให้มิถุนจะต้องแบกรับภาระ คือภาระเยอะ เยอะอยู่แล้ว งานเยอะอยู่แล้ว งานยุ่งอยู่แล้ว การวิตกกังวลมันจะทำให้สุขภาพจิตเสีย จะทำให้เสียพลังงาน ทำให้เราไม่ค่อยมีพลังในการทำอะไรในแต่ละวัน เออ มันจะทำได้ไม่เต็มที่ เพราะใจเรา คือตรงหน้าเนี่ยเราทำอีกอย่างหนึ่ง แต่ใจเรามันคิดอีกอย่างหนึ่ง ใจมันไปไหนไม่รู้ ไปไหนไม่รู้นี่หมายถึงว่า คิด คิดถึงในสิ่งที่ตนเองต้องการ เออ แล้วทีนี้พอสิ่งที่ตนเองกำลังกระทำอยู่ ลงมือทำอยู่ มันก็เลยไม่ค่อยดีนัก อืม ควรที่จะเอาใจจดจ่อในสิ่งที่ตนเองกำลังทำอยู่ งานมันถึงจะดี งานมันถึงจะสามารถที่จะ อ่า ทำทุกอย่างได้ด้วยความสำเร็จ อืม และมันสิ่งที่มิถุนกำลังทำอยู่นั้นน่ะ มันดีอยู่แล้ว เพราะว่าการเงินดีมาก อืม มิถุนทำงานเก่งมาก เป็นแปดเหรียญ นะจ๊ะ อ่า ใช่ แปดเหรียญ การเงินดี แต่งานหนักหน่อย เหนื่อยหน่อย ภาระเยอะหน่อยในเดือนมิถุนา การเงินดี โชคลาภดี อืม เป็นสเตรนจ์ด้วย เป็นผู้นำที่ นอกจากจะเก่งแล้วยังมีทรัพย์สินเงินทองเยอะแยะมากมาย ที่เป็น อ่า ผ้าขี้ริ้วห่อทองอย่างที่บอก เป็นผ้าขี้ริ้วห่อทองในเดือนมิถุนารวยซุ่ม อืม คือชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้อยากทำอะไรได้ทำต้องการอะไรก็จะได้ อืม แต่ว่า บางสิ่งบางอย่างที่มิถุนต้องการทำจริงๆนั้นน่ะ บางทีมันก็ต้องรอความพร้อม ไม่ใช่มิถุนทำไม่ได้ มิถุนทำได้ แต่มันต้องรอจังหวะ รอ รอ เอานะ รอถ้าทุกอย่างมันลงตัวมิถุนก็เป็นเดอะสตาร์อย่างที่บอกเมื่อกี้ คือมันจะมีโอกาสสังคมใหม่ๆ ของสังคมใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆ การงานใหม่ๆ ผู้ร่วมลงทุนที่ อืม มีความน่ารัก น่ารักในเรื่องของการคุยกันได้ การปรึกษากันได้ การที่ได้เจอคนร่วมลงทุนที่มันมีเคมีอะไรที่มันตรงกัน อืม รู้ภาษา รู้งานอะ คุยกันรู้เรื่องอะ อืม ก็ มิถุนไม่ต้องไปใจร้อน นะ บางสิ่งบางอย่างถ้ามันยังมาไม่ถึง แต่ถามว่าดีไหม มิถุนเป็นคนเก่ง ทำงานเก่ง แต่ในเดือนมิถุนาเนี่ยมัน มัน มันยุ่งอะ มันยุ่งในเรื่องของงาน มิถุนเลยคือแบบ ก้มหน้าก้มตาทำการทำงานเลย เพราะเป็นคนเก่ง เป็นคนเก่ง ทำงานเก่ง หาตังค์เก่ง รวยเก่งด้วย อืม เป็นผ้าขี้ริ้วห่อทองด้วย รวยเก่ง รวยไม่ออกสื่อ แต่เป็นคนที่รวย อืม จะให้พูดว่ายังไง เนี่ย The Hermit นี่นะ คือถ้ารวยแล้วแบบไม่แสดงออกหรอก เนี่ย คนแบบเนี้ย อืม การเงินดีมากๆเลย เป็นคนเริ่มต้นจากอะไรล่ะ เริ่มต้นจากในสิ่งที่ตนเองชอบ งานที่ตนเองถนัด อืม เป็นคนที่ตั้งอกตั้งใจทำงานดี ทำงานเก่งมาก เก็บหอมรอมริบเก่ง วางแผนเก่ง เวลาจะทำอะไรแล้วเนี่ย มักจะศึกษา ศึกษาให้ ให้มันถ่องแท้ ให้เข้าใจถ่องแท้ ให้รู้ถ่องแท้แล้วจะเข้าใจในงานที่ตนเองทำ แล้วจะปรับปรุง แล้วจะ อ่า หา หาอะไรที่มันทำให้ธุรกิจการงานของตนเองจะต้องโตอ่ะ อืม พอมันโตมันได้กำไรมันได้เงิน นั่นก็คือความพยายาม ความสามารถของตัวมิถุนเองที่หาเงินหางานเก่ง จัดการเก่ง ดูแลผู้คน ดูแลลูกน้อง ดูแลครอบครัวเก่ง ดูแลทุกคนได้ดี อืม เป็นคนมีความสามารถ อืม ดังนั้นความวิตกกังวลของมิถุนเนี่ย ความคิดมากนะ บางทีมันเหนื่อย มันอาจจะแบบรู้สึกว่า เออ จะต้องทำอันนั้น จะต้องทำอันนี้ แต่บางทีเนี่ย จริง ๆ แล้วเราจัดการได้ แต่ แต่เราอาจจะพักผ่อนน้อย เราเหนื่อยมาก เราเหนื่อยมากแล้วพักผ่อนน้อย มันก็เลยสุขภาพจิตมันก็เลยแบบ อ่า มันอาจจะเป๋ไปนิดนึง มันอาจจะแปรปรวนไปนิดนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มิถุนมีโอกาสที่ดีอยู่แล้ว ดวงดีอยู่แล้ว การเงินดีอยู่แล้ว การงานก็ดี ถ้าคลายความวิตกกังวลไปได้ เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ต้องไปแข่งกับใครอ่ะ แข่งกับใจของตัวเองก็พอ อืม ถ้าเรามีความหนักแน่น เรามีความมั่นคงในเรื่องของจิตใจ ในเรื่องของทรัพย์สิน ในเรื่องของการงานที่เราทำเต็มที่ เราใช้พลังของเราไปในกับ ไปในการงานของเราอย่างเต็มเปี่ยม เต็มล้นอยู่แล้วเนี่ย มิถุนก็ไม่มีอะไรน่ากังวล นอกจากว่าเราคิดเรา เราต้องการในสิ่งที่เรายังไม่ถึงเวลานั้นมากเกินไป มันก็จะทำให้จิตตก จะทำให้หมดพลัง อืม ความเครียด ความคิดมาก มันทำให้เราหมดพลัง แล้วก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ดีหรอก อืม ทำอะไรก็คือจิตใจมันไปพะว้าพะวงกับอะไรก็ไม่รู้ไปแล้ว เออ แทนที่จะคิดถึงในสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้า อืม ถ้าคิดถึงในสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ความเป็นไป ความเป็นจริงที่มันอยู่ตรงหน้า มิถุนจะมีอะไรดีๆ คือแนวคิดดีๆ การพุ่งไปในสิ่งที่ตนเองทำได้เต็มที่ มันจะดีสำหรับตัวชาวมิถุนและการเงินของตัวมิถุนเองด้วย อืม ความเครียดและความวิตกกังวลในสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงนั่นก็ ก็ อืม ไม่ควรที่จะทำ คือเราวางแผนอะมันวางแผนได้ แต่วิตกมากๆจนปัจจุบันเราก็ไม่มีความสุข มันก็ไม่มีประโยชน์อะนะ สำหรับการมีชีวิตอยู่ที่เราจะต้องทำอะไรให้มันเต็มที่ในแต่ละวันอะเนาะ เออ สุขภาพไหม อ่ะ มาเรื่องของสุขภาพกัน สุขภาพของชาวมิถุน ระวังเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลนะจ๊ะ นี่ การเผลอเลอ การปล่อยปละละเลยในเรื่องของสุขภาพ การที่ รู้ตัว รู้ตัวว่าเป็นอะไร รู้ตัวว่าป่วย รู้ตัวว่าเป็นนู่นเป็นนี่ แต่ก็เออไว้ก่อน ไว้ก่อน อืม ปล่อยปละละเลย มัวแต่ ไปทำอะไรต่อมิอะไรเนี่ย นะ ก็ระวังจะได้เข้าโรงพยาบาล อืม อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วย การปล่อยปละละเลยในเรื่องของ สุขภาพก็ ไม่เป็นผลดี คือโรคมันรอที่จะ The Hermit คือโรคมันรอจ่อจะกำเริบ มันรอจ่อจะเข้าโรงพยาบาล คือโรคประจำตัวนะ ที่มิถุนจะ ที่มิถุนเป็นอยู่แล้ว คือมันรอที่จะเข้าโรงพยาบาลเต็มที่อยู่แล้ว ยิ่งถ้าเราไปปล่อย ปล่อยปละละเลยทีนี้ มิถุนจะได้นอนโรงพยาบาลแน่นอน เก้าดาบ เผลอๆได้ผ่าตัดด้วยนะ อืม เพราะฉะนั้นอย่าเผลอเลอใน เรื่องของ โรคประจำตัวที่ตนเองเป็น อืม อย่าไปปล่อยปละละเลย ไม่ดีนะ คือมันรอที่จะ เวอร์วัง มันรอที่จะเป็น fever เป็น over เป็น เนี่ย มันเตรียมที่จะแบบเป็นหนักอ่ะ อืม อย่าให้มันขึ้น อย่าให้มันเป็นหนัก อืม พยายามให้มันหายออกไปจากชีวิตดีกว่านะ ไอ้พวกโรคประจำตัว ค่ะ อย่าปล่อยปละละเลย อืม อย่าหลงลืม อย่าหลงลืม แล้วก็เรื่องความรัก ความรักมิถุน ดีอยู่แล้ว แต่ในเรื่องของ อ่า ความรักคนคุยหรือคนมีครอบครัว เป็นช่วงที่ ต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่างไม่มีเวลานะ Nine of Cups กับ Hermit อืม ถ้าไม่ตัวฝ่ายมิถุนเองหรือก็ฝ่ายตรงกันข้ามที่ หึงหวง แล้วก็เป็นห่วง เป็นห่วงในตัวชาวมิถุนมากๆ เป็นห่วงแล้วก็ยิ่งไม่มีเวลาพบกัน ไม่มีเวลาเจอกัน ทำให้เครียด ทำให้คิดมาก เออ จริงๆแล้วคุณเป็นคู่กันอยู่แล้วนะ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักควรที่จะ ติดต่อหากัน เป็นห่วงเป็นใยกัน คุยกันบ้าง ดูแลเอาใจใส่กันบ้าง ถึงแม้ว่าการงานมันจะยุ่งมากมายเพียงไหน อย่าปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งเคว้ง รู้สึกเคว้ง รู้สึกถูกทอดทิ้ง หรือถูกทิ้งขว้าง อืม มันจะนำมาซึ่งความบั่นทอน ในเรื่องของความรัก ความไม่มั่นคงในเรื่องของจิตใจ ทำให้อีกฝ่ายคิดมากอ่ะ อืม คิดมากวิตกกังวล เป็นห่วงเป็นใย ยิ่งถ้าแบบต่างฝ่ายต่างเงียบไป เงียบไปนี่หมายถึงความวุ่นวายในเรื่องของการงานอะนะ สิบไม้ นั่นแหละ ความรักก็เลยทำให้กลายเป็นความเครียด แทนที่จะเป็นความสุขอะนะ กลายเป็นความเครียด ไม่ว่ายังไงคุณก็เป็นคู่แท้ อืม คุณก็จะ อืม คู่ของคุณก็จะ จะยังเป็นคนนี้แหละ แต่อาจจะมีหลาย ๆ อย่างที่มันเป็นปัญหาในชีวิตเนาะ มันก็เลยทำให้ ความอบอุ่น ความ ความที่จะต้อง อยู่ได้ใกล้ชิดกัน อะไรอย่างงี้ มัน มัน มันอาจจะน้อยลง อืม แต่ แต่ไม่ได้หมายความว่าเลิกรักแบบนั้นน่ะ ก็เลย ทำให้บาง บางครั้งเนี่ย บางครั้งเนี่ย การที่เหนื่อยอะไรมาก ๆ จากการงาน บางทีในเรื่องของความรักยิ่งแบบ ไม่มีใครคอยให้กำลังใจ ไม่มีใครคอยเป็นห่วงเป็นใย อืม สิ่งนั้นมันก็เลยทำให้มิถุนอาจจะน้อยอกน้อยใจ คิดมาก นอนไม่หลับ นะ แต่ไม่เป็นไรอะนะ พูดถึงว่า พูดถึงว่าความรักเนี่ย ความรัก คนรักคู่ครองอะดีอยู่แล้ว อืม แต่บางทีบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกัน อืม การปรับความเข้าใจ การคุยกันบ้าง การมีเวลาให้กันบ้าง การดูแลห่วงใยซึ่งกันและกันบ้าง มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้น อืม การปรับความรู้สึก การห่วงใยกัน การดูแลกันนะ อืม มันจะ มันจะทำให้ความรัก ทำให้ต่างคนต่างมีกำลังใจ ต่างคนต่างมีพลัง เออ อย่างน้อยหันไปเราก็ยังมีใครอีกคนอยู่ข้าง ๆ แล้ว ให้ความอบอุ่น ให้กำลังใจ อืม การทำงานหรือการใช้ชีวิตประจำวัน หรือการทำสิ่งใด ๆ ก็ตาม การที่เราให้กำลังใจกัน แล้วเรา <clears throat> หันไปแล้วเราเจอครอบครัว เจอคนรัก เจอกัลยาณมิตร เจอเพื่อนฝูงที่สนับสนุน ให้กำลังใจ เป็นกองเชียร์ <chuckles> เป็นกองเชียร์ให้ ให้กับเรา คอยอยู่ข้าง ๆ เรา อืม คอยดูแล เออ มีเวลาให้ซึ่งกันและกัน เป็นห่วงเป็นใยกันเนี่ย มันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่ง มันเป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้มีแรง อืม มีแรงฮึดสู้ มี มี มีกำลังใจอะ อืม ไม่ว่าจะทำอะไรนะ เราจะทำได้ดี อย่างน้อยเราก็มีคนเคียงข้างทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง มัน ไม่ว่าเราจะเจออุปสรรคหรือเจอปัญหา มันก็จะทำให้เราไม่ท้อ ไม่ท้อในสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันทำให้เรามี อ่า พลังในการต่อสู้กับปัญหา ต่อสู้กับอุปสรรค คือมันทำให้เราไม่หนีปัญหา ไม่ ไม่ ไม่หนีอุปสรรค เจอปุ๊บหนี เจอปุ๊บหนี อะไรแบบนั้นน่ะ อืม การมีกำลังใจมันจะทำให้เราพุ่งเข้าหา อะไรที่มันเป็นอุปสรรค อะไรที่มัน ไม่ดีในชีวิต แทนที่เราจะหลบ กลายเป็นว่าเราหันหน้าเข้าสู้ อืม พอเราหันหน้าเข้าสู้ปุ๊บ ไอ้สิ่งที่มันเป็นอุปสรรค ไอ้สิ่งที่มันเป็นปัญหานั้นน่ะ มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ อืม ยิ่งเราหนี ยิ่งเราถอย มันยิ่งตามเราเป็นเงา แต่ถ้าเราหันกลับ หันหน้าเข้าสู้ พุ่งเข้าใส่ มันเหมือนเป็นการต้อนให้ไอ้พวกสิ่งที่ไม่ดีเหล่านี้ มันออกไปจากชีวิต ยิ่งเรากลัวมันก็ยิ่งทำลายจิตใจ ทำลายความมั่นใจ อืม ดังนั้นเนี่ย ไอ้อุปสรรคหรือว่าปัญหาเนี่ย อย่าไปกลัวมันนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในเรื่องของปัญหาในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่าง การงาน การใช้ชีวิต อืม ถ้าเราหนีอ่ะ ยิ่งหนีมันยิ่งตามทำให้เรา รู้สึกด้อยค่า รู้สึก จัดการอะไรไม่ได้ละในชีวิต อืม แต่ถ้าเราหันหน้าสู้นะ ยิ่งเราหันหน้าสู้มันยิ่งกลัว มันยิ่งถอยห่างออกไป นั่นล่ะ ชีวิต นะ มันก็จะมีทริคของมันนะ มีทริคง่ายๆเลย คือหันหน้าเข้าสู้เลย อืม ว่าแล้ว อืม เศรษฐีผ้าคีริ้วของเราชาวมิถุน <laughs> เศรษฐีผ้าคีริ้วนี่คือ ไม่ได้ว่ามิถุนเป็นคนจนนะ เศรษฐีผ้าคีริ้วนี่คือเป็นผ้าปะ อ่า เศรษฐีผ้าคีริ้วนี่คือเป็นผ้าคีริ้วห่อทอง อืม นี่ไงโอกาสใหม่ๆ อืม จะสะสมไปไหนจ้าทรัพย์สินชาวมิถุน รวยแล้วรวยอีก อืม รวยแล้วรวยอีก ชื่นชม ชื่นชมในความสามารถในสิ่งที่มิถุนหามาได้ ชื่นชมในทรัพย์สิน ชื่นชมในสิ่งที่ตนเองทำให้ครอบครัวบริวารมีความสุข อ่า มีสัมผัสที่หกด้วยนะ มีสัมผัสที่หกที่ดี มีการรับรู้อะไรเหนือธรรมชาติด้วย การรับรู้อะไรเหนือธรรมชาตินั่นก็คือสิ่งที่ เอ่อ จักรวาลหรือสิ่งที่เรามองไม่เห็นตัวตน อำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่จะดลบันดาลให้ชาวมิถุน รู้ รู้แล้วเป็นสัญชาตญาณที่จะทำให้มิถุนเลือกทำ เลือกทำในสิ่งที่มันจะสร้างความสำเร็จมาให้กับชาวมิถุน ในด้านของการเงินและการงาน อืม เป็นดวงที่ชอบทำบุญด้วยนะ The Hermit เนี่ย อืม The Hermit นี่เป็นคนที่ใจใหญ่ใจกว้าง คือไม่ได้ ไม่ได้เหนียวนะ จะว่าเหนียวไหมไม่ใช่ คือ เอ่อ นอกจากจะเป็นเศรษฐีเป็นผ้าคีริ้วห่อทองแล้ว ยังมีจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลที่ช่วยเหลือสังคม มีเกณฑ์ทำบุญ มีเกณฑ์ อ่า มอบทุนในรายที่รวยมากๆ มีเกณฑ์มอบทุนการศึกษา มีเกณฑ์ช่วยเหลือเด็ก มีเกณฑ์ช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาส อืม เป็นบุญอย่างหนึ่งเนาะ คือเรายิ่งให้เรายิ่งได้ ยิ่งเราเหนียวเรายิ่งจะหมดเร็ว อืม บุญของชาวมิถุนในการทำบุญในการเสียสละเพื่อสังคมอะนะ ยิ่งทำให้มิถุนรวยมากขึ้น อืม นี่แหละคือสิ่งที่เป็นโชคชะตาของมิถุนในเดือนมิถุนาที่ถ้าตัดความกังวลออกไปได้ มิถุนก็จะเป็น The Star The Star ทั้งโชคลาภทั้งการเงินการงานและจิตใจ The Star ที่มันจะ popular ไปซะทุกสิ่งนะคะ ดวงชะตาของชาวมิถุนจะประสบความสำเร็จ มีการเงินร่ำรวยมากขึ้น เป็นเศรษฐีทุกท่าน ขอให้อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้ร่ำรวยมากๆนะ ชาวมิถุนจะได้ อ่า มีชีวิตที่ดีกันทุกท่าน ประสบความสำเร็จทุกท่าน ขอบคุณมากๆนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe มีอะไรก็เม้นมา เล่าสู่กันฟังนะคะ ชาวมิถุน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามในวันนี้ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ